ครับ สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยครับ รายการคุยเฟื่องเรื่องพระผมวันชัย สุพรรณผู้ดำเนินรายการคุยเฟื่องเรื่องพระที่สถานีวิทยุ MM 97 สถานีวิทยุแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ แพร่ภาพออกอากาศ ทุกๆวันเสาร์เวลาบ่าย 4 โมงถึง 5 โมง แล้วก็ทุกๆวันอาทิตย์เวลาบ่าย 4 โมงถึง 5 โมง ก็จะนำเรื่องราวต่างๆ จะเป็นพระบูชาพระเครื่องเหรียญอาจารย์เครื่องรางของขลัง หรือพิธีกรรมต่างๆนะฮะครับ ก็เอามาให้ท่านได้ทราบได้รู้ได้เห็นนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะช่องสมุดภูมินะคะวันนี้เรามาพบกับอาจารย์วันชัยนะคะแล้วก็คุณอาทรต้องมนค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเป็นวันที่ฤกษ์งามยามดีนะคะวันที่6กันยายนนะคะเราจะมาปลุกเสกนะคะคุณแม่ให้รวยสมปรารถนานะคะทีนี้เราก็อยากจะทราบว่านะคะจริงๆแล้วประวัติคุณแม่เนี่ยมียืดยาวนานหลายอย่างนะคะ ต้องให้อาจารย์วันชัยเป็นคนอธิบายนะคะ
ต้องอาทรเนี่ย
ครับผม
อาทรก็คงจะเรียน
ถ้าจะพูดทั้งหมดเนี่ยผมว่าใช้เวลาเป็นชั่วโมงเอาสรุปสั้นๆดีกว่า
ใช่ค่ะ
ท่านก็เป็นผู้ปฏิบัติธรรมคนหนึ่ง ซึ่งบรรลุธรรมอยู่ในระดับที่เรียกว่า เขาเรียกว่าเป็นบรรลุธรรมเหมือน ถ้าพระก็พูดว่าอะไรอาจารย์พระอรหันต์อะไรประมาณนั้น
เป็นพระเกจิพระเกจิ
คือท่
บรรลุอยู่ในชั้นสูงเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ซึ่ง
านจะสำเร็จ
สำเร็จเขาเรียกว่าสำเร็จ
แต่สำเร็จขั้นไหนเราไม่รู้
เราคนธรรมดาไม่รู้แต่เราเชื่อว่า
เพราะเราไม่ได้สำเร็จ
ใช่ครับ
เขาบอกอรหังจะรู้ในอาหังด้วยกันใช่ไหม
ครับ นอกจากเรื่องธรรมแล้วเนี่ยก็คือเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์
ค่ะ
หมู่กับพระสงฆ์เนี่ยด้วยศีลที่มีข้อกำหนดเยอะแยะมากมายเนี่ยจะแสดงฤทธิ์แสดงอะไรเนี่ยไม่ได้ แต่คุณแม่เนี่ยท่านเป็นเขาเรียกว่าเป็นอุบาสิกาที่ปฏิบัติธรรมจนบรรลุได้ญาณท่านสามารถแสดงฤทธิ์ได้คำว่าแสดงฤทธิ์ของท่านเนี่ยก็คือใช้ฤทธิ์ของท่านในการช่วยเหลือผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยาก
ค่ะ
เช่น คนที่เจ็บป่วย บางคนเป็นโรคมะเร็งเป็นอะไรก็แล้วแต่มาให้คุณแม่ท่านรักษา ท่านก็ใช้ยาแผนโบราณ ใช้การบีบการนวดตามศาสตร์วิชาโบราณ และใช้ มนต์ใช้คาถา ใช้การอธิษฐานเพื่อช่วยเหลือคนที่เจ็บป่วย โรคประจำตัวโรคภัยไข้เจ็บนอกจากนั้นเนี่ยอีกโรคหนึ่งที่น่ากลัวที่สุดในยุคปัจจุบัน อาจารย์ว่าโรคอะไร
โรคมะเร็ง
โรคจน
โรคจน
อ๋อเลิกจนไม่มีปัญหาหรอก คนเราเนี่ยมันเป็นหยินหยาง
ครับ
ถ้าไม่มีคนจนนะคนรวยมันก็ไม่มี
แต่ทุกคน
มันไม่มีสีสัน
ก็อยากจะรวย
ผมอยากจนนะเพราะจนนะจะได้พบเพื่อนแท้ทุกวันนี้รวยมันเพื่อนคบมันก็นึกว่าเรารวย
ครับ ครับ
ผมอยากจนไม่มีกินเนี่ยดูว่าเพื่อนคนไหนจะช่วยอะไรมั่ง
ครับ ครับ
นะครับ
ก็นอกจากความทุกข์ทางด้านโรคภัยไข้เจ็บแล้วเนี่ยทุกข์ทางด้านทรัพย์ทรัพย์จางโรคจน ขอคุณแม่อธิษฐานคุณแม่
สมปรารถนาทุกรายนะคะ
ก็สมกับรุ่นนี้ครับแม่ให้รวยเป็นเหตุเป็นชื่อของรุ่นนี้เพราะว่าอะไร ขอคุณแม่เนี่ยเขามีคำกล่าวว่าขอใครไม่ได้ให้มาขอคุณแม่
ให้มาขอแม่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวผมเองเนี่ยผมมีความเชื่อความศรัทธาในสายพระเกจิคณาจารย์ ผมก็เพิ่งจะมาศึกษาประวัติคุณแม่เหมือนกัน ถามว่าทำไมถึงศึกษา เพราะว่าเราได้ทดลอง เราได้ลองขอคุณแม่ดูปรากฏว่ามันสำเร็จเราจึงศรัทธามาศึกษาประวัติท่าน ก็เราก็รู้ว่าท่านไม่ใช่พระพอท่านไม่ใช่พระแล้วเนี่ยท่านสามารถแสดงฤทธิ์ช่วยเหลือคนได้ทุกอย่าง
คือเป็นฆราวาสคนเดียว
ครับ
ที่ไม่ใช้คำว่าปลุกเสก
อธิษฐานธรรมใช่ไหมอาจารย์
ใช้คำว่าอธิษฐานธรรมบรรจุธรรมคือท่านจะนับถือพระ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วให้พระนี่เสกก่อนเสร็จแล้วท่านค่อยมาอธิษฐานธรรม
ครับ
ครับคุณแม่บุญเรือนเนี่ยเติบโตกำเนิดที่วัดสัมพันธวงศ์
ค่ะ
แล้วก็มาที่วัดอาวุธได้มาสร้างพระโบสถ์ได้มาสร้างพระพุทโธตั้งแต่ปี
บัตรอาวุธ
2492 9496แล้วก็มาทำที่นี่เพราะว่าตามอาจารย์ท่านมาอาจารย์นั่นก็คือท่านพระมหารัชมังคลาจารย์
ครับ อ๋อครูบาอาจารย์ท่าน
เจ้าวาด วัดธรรมทวงศ์ท่านคนที่นี่
เป็น คนที่นี่
ท่านก็เลยมาสร้างวัดสารนาถ
อ๋ออาจารย์เพราะฉะนั้นเหมือนเป็นการแทนคุณครูด้วย
ใช่
สร้างโบสถ์สร้างวัดแทนคุณครูบาอาจารย์ที่ทำให้ท่านสำเร็จ
ใช่ แต่นี้พระประธานเนี่ยพระพุทโธคังจอมมุนีเนี่ยจริงๆอ่ะท่านพระมหารัชมังคลาจารย์ตอนนั้นท่านมีตำแหน่งในเรื่องการปกครองคณะสงฆ์
ครับ
ท่านก็ไปขอพระ พอกปูนวัดไตรมิตร แต่นี้ก็ไปวัดเสาไฟฟ้าอะไรมาไม่ได้ ก็ไม่ได้มา
อ๋อ
ก็เลยมาทำเนี่ยพระพุทโธคังครับ วัดไตรมิตรปัจจุบันก็คือหลวงพ่อทองคำองค์ใหญ่
ครับ
จริงๆอ่ะมีวัดต่างๆไปขอเยอะมากเลยแต่ท่านจะอยู่ที่วัดไตรมิตรเพราะวัดไตรมิตรคือหัวมังกร เข้าใจป่ะ
อืม
หัวมังกรอยู่ที่วัดไตรมิตร ท้องมังกรก็อยู่ที่แปดริ้ววัดมังกรบุปผาวัด จินประชาสโมสรนั่นคือท้องมังกรหางมังกรก็อยู่จันทบุรีวัดมังกรบุปผารามนี่คือมังกรหัวมังกรอยู่เยาวราช
ครับ ครับ ครับ
จริงก็ป่ะทองคำบานเลย
ใช่ครับ ครับแล้วก็
หางมา
เหตุผลเนี่ยที่เรามาที่วัดนี้เนี่ยคือนอกจากพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์พระพุทโธใหญ่พระพุทโธภาชินราชจอมมุนีนะครับที่คุณแม่บุญเรือนสร้างไว้เนี่ยกว่าจะเป็นองค์นี้ได้เนี่ยทำการหล่อถึง3ครั้งด้วยกันคุณแม่บอกว่า
ถูกต้อง
ทำได้ยากเหมือนกับบารมีพระพุทธเจ้าต้องเกิดสะสมบุญบารมีกี่ภพกี่ชาติจึงจะสำเร็จเพราะฉะนั้นพระจะสร้างให้ขลังสร้างให้ศักดิ์สิทธิ์สำเร็จได้ยากเหมือนกัน
ครับ
ถึงต้องหล่อถึง3ครั้งแล้วมาหล่อแล้วก็มาประดิษฐานเอาไว้ที่นี่นอกจากพระพุทโธใหญ่ด้านบนยังมีพระพุทโธขลัง
ครับ
นะครับท่านสร้างพระพุทธรูปถึง2องค์ที่นี่
กลาง ครับพระพุทโธ กลางพุทโธคลังกลาง
ครับ
องค์เดียวซึ่งยังไม่เคยมีใครได้ขึ้นไปนี่ผมกล้าพูดเลยนะ
ถูกต้อง
ผมเนี่ยเป็นคนขึ้นไปข้างบนแล้วไปถ่ายรูปรูปที่ใช้อยู่ทุกวันคือรูปผม
เป็นตำนานเหมือนกันอย่างนี้
เป็นตำนานน่าจะเป็น38 39จำไม่ได้
คนเดียว
แล้ว คนเดียวขึ้นไปกระไดวนขึ้นไปเนี่ยเราก็เอาโหมันเหงื่อแตกมันร้อนไม่มีแอร์หลังคา
บนยอดศาลายอดโบสถ์นี่แหละ
แล้ว ครับตอนหลังจะขึ้นเวทีก็ไม่ได้นะ
วันนี้เนี่ยเป็นมงคลตรงที่ว่าเราได้โยงเอาสายสิญจน์จากองค์พระพุทโธขลังนี่ครับ
ครับ
มาตรงนี้ มาที่พระพุทโธใหญ่แล้วก็โยงมาประลัมพิธีเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
คนที่อยู่ในปรำพิธีทุกคนนะครับสามารถจับสายสิญจน์สัมผัสสายสิญจน์อธิษฐานกับพระพุทโธคลังได้เลยโดยตรง
ไม่ อาทรอยู่ในเขตปริมณฑลวัดสารนาถนี่ความขลังความศักดิ์สิทธิ์มันเกิดเลย
ครับ ครับ
เพราะว่าทั้งหมดในเขตวัดก็คือเขต พุทธวาสสังฆวาสนี่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์แล้วนะแต่นี้พูดถึงเรื่องแม่ชีเนี่ยโด่งดังมากก็คือเรื่องศิลาน้ำท่านให้ลูกศิษย์ไปเอามา
ครับ ศิลาน้ำอธิษฐาน
เสร็จแล้วก็มาเสกนะมาเสกแล้วมอบให้บางคนก็ไม่รู้ว่าศิลาน้ำคืออะไร
ครับ
ศิลาคือหิน
อืม
น้ำคือเย็นคือมึงแข็งแล้วมึงต้องเย็นด้วยต้องนิ่มด้วย แล้วก็เกจิอาจารย์จะมีอยู่ 2-3 องค์ที่ว่าสำเร็จวิชานี้ปฐวีธาตุเจ้าคุณนอ
ปู่คำพันธ์
วัดเทพศิรินทร์ให้ลูกศิษย์ไปเอาที่บางบ่อเราก็ไม่เข้าใจว่าบางบ่อคืออะไร
ครับ
บ่อเงินบ่อทอง หลวงปู่คำพันธ์ก็ให้ไปเอากลางแม่น้ำโขงท่าที่มีชื่อมงคลท่าชัยสิริท่าชัยชนะท่าพบโชคท่าทรัพย์เขาเรียกว่าปัทวีธาตุนอกจากนั้นไม่มีคุณแม่นี่แน่นอนเลยไปเอานิลการที่เมืองกาญไปเอาโป่งขามที่เชียงรายที่เขาเรียกอะไร
ครับ
ที่โป่งขามไปเยอะ
ครับครับ
อะไรนะที่ ลำปาง ลำปางแล้วก็ไปเอาเขาตอกพระร่วงที่ศรีสัชนาลัย
ครับ
คือสุโขทัย
ค่ะ
ที่เขาไปขุดที่วัดพระร่วงแล้วก็ข้าวสารหินที่อยุธยาที่วัดล้างแล้วก็ขุดก็ไปเจอข้าวสารหินนี่คือที่มาต่างๆเลยนะฮะบางท่านอาจจะไม่เข้าใจบางท่านรู้ว่าห้อยพุทโธแล้วแพงพุทโธ
ข้าวสารหิน
จัมโบ้องค์1 ล้านบาท
ครับ
ครับแล้วก็ห้อยศิลาน้ำศิลาน้ำก็ต้องรับ จากที่มาที่มีความเชื่อว่าชัดเจน
ที่ชัดเจน ที่ชัดเจน
นะฮะครับน้ำวันนี้ที่แจกที่คุณอาทรทำแจกเนี่ย
ครับแล้วก็ตั้งอยู่รอบประลัมพิธีเนี่ยทั้งหมด 40 ตุ่ม
40 ใบ
40 ใบพิธีนี้เนี่ยเราทำตามตำรับตำราคุณแม่บุญเรือนที่ทำไว้เมื่อปี
40 ตุ่ม
2499 ก็คือตำรับพิธีมงคลมหาลาภซึ่งเรามีตำราโบราณที่อาจารย์วันชัยเก็บรักษาไว้ผมเชื่อว่าคนอื่น
ใช่ ไม่มี
ไม่มีถึงมีก็ทำตามตำรับแบบนี้ไม่ได้
องค์เนี่ยบางคนก็บอกว่ามันใหญ่จริงๆผมอยากให้ได้องค์ใหญ่กว่านี้แต่มันลำบาก40ใบและคำว่ารวยเงินทองแล้วก็จะเปิดให้ทุกท่านได้บูชาผมคิดว่าน่าจะหมดนะเหลือเมื่อไหร่
ครับผม
เหลือนิดหน่อยแล้วค่ะ
เหลือนิดหน่อยครับผมเหลือนิดหน่อย
ใกล้หมดแล้วค่ะ
ใบละ 1,900 2,000นะทอนให้บาทหนึ่ง
ตอนให้บาทหนึ่งด้วยครับ
ใช่ไหม ไม่ถึง 2,000 1,000 กว่าบาทเองถึง 2,000 ที่ไหนใช่ไหม
พันกว่าบาท
ครับผม
แล้วให้ทั้งหมดเลยเนี่ยแล้วในนี้ก็จะมีน้ำพุทธมนต์น้ำเทพมนต์ที่เอามาจากขันสาครตรงนี้เนี่ย
ครับ ใช่ใช่อันนี้คือ
ใช่ค่ะ
อันนี้ขันสาครทันคุณแม่นะ
สมัยคุณแม่บุญเรือนเลยใช้มาตั้งแต่พิธีมงคลมหาลาภ2499 เลย
เนี่ย 2499 นะข้างในก็มีศิลาน้ำ
นี่
จะมีศิลาน้ำจะมีข้าวตอกข้าวร่วงจะมีนิลการจะมีครบทุกอย่างเลยนะที่น้ำมนต์เนี่ยเราจะแจกกับทุกท่าน
ครับครั้งแรกในรอบ70
นะ
ปีเลยโอกาสนี้พิธีแบบนี้นะครับ
แล้วก็เห็นดีๆเลขเนี่ยนะดูดีๆนะมีรางวัลนะ ดูดีๆมีรางวัลนะ
ครับผมก็โอเคครับสรุปแล้วพิธีนี้เนี่ยก็เป็นนะ
นี่ตรงนี้ฝาขันน้ำมนต์นี่เห็นไหม
อ๋อนี่โชว์ฝา องค์น้ำมนต์
คำว่ารวย ทุกท่านอยากรวยไหม นี่รวยไหมนี่เห็นไหม
อาจารย์ครับขอถามเพิ่มเติมวันนี้เห็นว่าเกจิดังเนี่ยมาเยอะมากมี
นี่ ไม่เกจิดังเราไปเสกมาแล้ว
เรามีพิธีพุทธาภิเษกทั้งหมด7 วาระด้วยกัน
ตั้ง หลวงปู่ศิลาเสกมาแล้วมหาตุ่มเสกมาแล้ว
เราตะเวนเสก ทั่วประเทศ ครับ
ครับ
ครูบากฤษณะวันนี้เราใช้คำว่าสมโภช
โอ
สมโภชที่วัดแห่งนี้ที่ต้น
้
จริงนะ
กำเนิดนะเป็นการกลับ
พระ 108 องค์
มาที่ต้นกำเนิด
ก็โดยท่านเจ้าวาด ท่านพระราชปิริยะโมลี
หรือว่าเจ้าคุณชูชาติ
สุชาติเจ้าคณะจังหวัดระยอง
เจ้าคุณชูชาติ ครับแล้วก็มีพระเถระพระเกจิอาวุโส
ครับ
ของจังหวัดระยองจันทร์ก็คือหลวงปู่อ่องครับผมที่เป็นประธานเท่านั้นเองสำหรับพิธีสมโภชในวาระนี้ครับผม
ครับผม
และสำคัญเลยพิธีบวงสรวงนะครับก็จะมีอาจารย์พิมพ์นิยมเป็นผู้บวงสรวงเราไม่ค่อยเห็นหรอกครับ อาจารย์ครุผู้หญิงที่มาบวงสรวงแต่พิธีนี้เราใช้ผู้หญิงเพราะว่าเป็นพระของคุณแม่บุญเรือน
วันนี้ต้องใช้ว่าขมังเวทนี่แน่นอน
ครับผม
อาจารย์ปู
เดือนชัย
เดือนชัย
ปู่หนูเดือนชัย
อาจารย์เพชร
ครับอาจารย์เพชรอาจารย์แสนเพชร
แสนเพชร
ครับ
คำอะไร
คำประกายค่ะ
คำประกาย
คำประกายแล้วก็อาจารย์พิมพ์
ครับ
ผมยังไม่มีปัญญาบวงสรวงเลย
ครับ
เรายังเรียนไม่ถึงนะ เรียนไม่ถึงนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะเข้าไปในเพจของสมุดภูมิกดไลค์กดแชร์คนไหนกดไลค์กดแชร์คนนั้นขอให้รวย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 เฮงเฮงเฮงทุกท่านเลยครับ
ครับผมรวยๆเฮงๆครับ
ครับผมเนี่ยอยู่กับอาจารย์พิมพ์แล้วนะครับตอนนี้เป็นพิธีกรภาคสนามของรายการช่องสมุดปูมนะครับอยู่ที่งานนะครับอธิษฐานจิตนะครับพระพุทโธน้อยแม่ให้รวยนะครับอยู่ที่วัด
สวัสดีค่ะ สมุทรภูมิใช่ค่ะ สารนาถ
สารนาถนะครับที่จังหวัดระยองนะครับขณะนี้เนี่ยเราอยู่กับปุ่มเป่าสังขั้นเทพนะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ที่เป่าสังทุกคนครับจะได้เป่าเพื่อเป็นมงคลให้กับเรานะครับเดี๋ยว
จังหวัดระยองค่ะ โอสังขั้นเทพ ค่ะ ค่ะ
เรียนเชิญเลยครับ
เอาเป่าเลย
เดี๋ยวจะรบกวนอาจารย์พิมพ์สัมภาษณ์อาจารย์ทีละท่านดีกว่าครับเริ่มจากนั่นเลยครับอาจารย์พิมพ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านนี้นะคะ แนะนำตัวเลยค่ะอาจารย์
ผมอาจารย์สุชาติชมพิพัฒน์ครับ
อาจารย์อยู่ที่มีตำหนักไหมคะหรือว่าอยู่ที่ไหนคะ
เป็นบ้าน
ค่ะ
อยู่ที่ซอยเอกชัย 83 บางบอนนะครับกรุงเทพมหานครนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
อ๋อ ค่ะ อาจารย์คนต่อไปนะคะ
สวัสดีครับลุงใหญ่สุวรรณแต้คราชครับอยู่สระบุรีครับผม
อ๋ออาจารย์ใหญ่อยู่สระบุรีนะคะอาจารย์ใหญ่นี่นะคะมาเขาเรียกว่า
ครับ อาจารย์ใหญ่เหรอครับ
อาจารย์ใหญ่ค่ะมาช่วยงานตลอดเลยนะ
อาจารย์ลุงใหญ่
<laughs> อาจารย์ลุงใหญ่ค่ะต้องมีคำว่าลุงด้วยนะคะมาช่วยงานตลอดเลยนะคะ
ครับอาจารย์
นี่คนนี้คือใหญ่ตลอด
ต่อไปค่ะนี่หัวหน้าทีมนะคะหัวหน้าทีม
อ๋อหัวหน้าทีมของเรานะครับ
อาจารย์ป๊อปนะคะอาจารย์ป๊อปเนี่ยอยู่บ้านวิมานเมฆนะคะ
บ้านวิมานเวท
เวทค่ะ
วิมานเวท
อยู่ที่ไหนครับอาจารย์ครับ
บางกะปิครับ
อยู่บางกะปินะท่านไหนสนใจก็ search หาอาจารย์ป๊อปได้เลยนะครับ
ค่ะ
ป๊อปสไตล์ค่ะ เหมือนกันค่ะ
อันนี้ ค่ะอาจารย์แต้มนะคะแม่แต้มนะคะก็อยู่ที่บ้านวิวันเวทเหมือนกัน
ค่ะ บ้านวิมานเวทค่ะ
อันนี้คุมอาจารย์ป๊อปอีกที
นะคะ อันนี้เป็นอาจารย์ของอาจารย์ป๊อปอีกทีหนึ่งนะคะ
อ่า
ค่ะแล้วก็
อ่าเอค่ะ บ้านคเนศวนาลีค่ะ
อาจารย์เอนะคะบ้านคเนศวนาลีนะคะ
อืม
แม่เปิ้ลค่ะสระบุรีค่ะ
ค่ะ แม่เปิ้ลนะคะอยู่ที่สระบุรีนะคะ
ครับแล้วรบกวนอาจารย์เป่าเป็นมงคลให้อีกรอบนะครับ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
วันนี้นะคะสมุดภูมินะคะวันนี้เราได้พบกับนะคะเขาเรียกว่าดาว TikTok นะคะดวงใหญ่เลยทีเดียวนะคะเวลาอาจารย์ขึ้นไลฟ์ทีหนึ่งนะคะคนดูเนี่ยเป็นแสนเลยนะคะคนดูเยอะมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะเราได้มาพบตัวจริงนะคะของปู่เดือนชัยนะคะปู่เดือนชัยเนี่ยก็เรียกว่าเป็นจอมขมังเวทนะคะคนหนึ่งทีเดียวนะคะ
ค่ะ
คนติดตามเยอะมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะปู่
สวัสดีจ้าแต่ส่วนมากคนไม่เข้าใจ ในบทบาทพระคาถาธรรมมันเป็นธรรมชาติ
ค่ะของอาจารย์นี่คือเขาเรียกว่า
เป็นธรรม
เป็นบทธรรม
เป็นบทพระคาถาธรรมคือจิตของเรา
ค่ะ
จิตของเราออกมาคือเราเรียนทางตา
ค่ะ
เรียนทางหูหูฟังแล้วก็มาพิจารณาตาเราดูแล้วก็มาพิจารณาหูฟังเอาใจเป็นกลาง
ค่ะ
พอเอาธรรมเป็นใหญ่ปั๊บพอขึ้นพุทโธปั๊บพุทโธคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพอออกโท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 โกกากากากีกานะโมหัสมาตารุยาหนะโมตาตังมะตังมาบังกรามละมาเตกต่างคนก็ต่างอยากได้เลขได้หวยกวยมากรมาตอยลงทุนน้อยได้มากกากมากรมาตวย คนรวยซื้อหุ้นคนมันกะละมาตนคนจนก็ซื้อหวยปะกรมาตวยหวยบ่ถือค่าเขาก็บ่มีวันละกำลังกะเตนังมันจะไปอย่างเงี้ย
ก็คือไปเองตาม
นะ มัน
ตามวาระของเขาใช่ไหมคะ
ตามวาระของเขาแต่ว่าองค์ไหนก็องค์เรานี่แหละก็คือตัวเราจิตของเราใช่เป็นจิตของเรามันเป็นบทบาทพระคาถาธรรม
อืมเป็นองค์ในตัว อืมคล้ายๆกับ
มันเป็นธรรมชาติ
คล้ายๆกับผมปู่อุดมทรัพย์เนาะปู่อุดมทรัพย์ก็จะ
ใช่
ใช้กายธาตุเหมือนกันนะคะเขา
ใช่อ่า
ก็จะ
อ่า
เวลาสวดหรือว่าเวลาที่หาธาตุต่าง
อ่า บางทีปลูกเสกอะไรอย่างนี้ก็เขียนมือไปเหมือนกับหมุนหมุนหมุนไปของปู่สวดเอามันเป็นสวดบทบาทพระคาถาทุกภาษาออกมาเป็นพระคาถา
ๆอืมหลวงปู่หมุน อืม ค่ะ
นี่พอคนไม่เข้าใจก็มัน ยังไงล่ะ มันขยายความไม่ได้เลยเพราะมันไม่มีในหนังสือคือความหมาย
อ๋อไม่มีในตำรานะคะ
จะไม่มีในตำรา
อันนี้นะคะเกจิที่แบบว่าเขาเรียกว่าบรรลุธรรมหลายๆท่านนะคะก็จะคล้ายๆกับอาจารย์เหมือนกันเพราะว่าบางอย่างเนี่ยค่ะอยู่ในความรู้สึกอยู่ในใจ
อ่า อืม อืม ใช่ ใช่ อืม ใช่ใช่
ในลึกๆของเราที่ครูบาอาจารย์เขาเรียกประสิทธิ์ประสาทให้ทางด้านในนะคะ
อืม ใช่
คนที่เป็นครูบาอาจารย์เนี่ยก็จะเข้าใจเรื่องพวกนี้นะคะ
ใช่
ว่าบางทีเนี่ยวิธีการกล่าวคำพูดออกมาแต่ละคำเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนกล่าวเอง
อืม ใช่ ใช่ไหม
บางทีตัวตนของเรานะคะเป็นคนกล่าวหรือครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยเป็นคนนำกล่าวออกมาเนี่ย
อืมอืม ใช่แต่เรามีสติ
ใช่ค่ะโดยที่เรา
สติ
ไม่มีสติอยู่แต่ว่าเราไม่รู้ว่า
นะ ใช่
เรากล่าวคำไหนออกไปนะคะ
ใช่
อย่างอาจารย์เนี่ยก็จะมีคำนะคะหลายๆคำที่เราเขาเรียกว่าเข้าใจง่ายสื่อสารง่ายนะคะอย่างเช่นหนูชอบมากเลยคำนี้อาจารย์ที่อาจารย์ทะลุล้านวิวเนาะ
อ่า อ่าอืม ใช่ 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 อืม ใช่
อันเดออันเดอ <chuckles>
อ่านะ <laughs> แต่ก่อนมันปอปอง
สวดไปแล้วก็
ไอ้ตัวนั้นมันปอปองปองก็หมายถึงว่าเราเรียนแล้วให้มันคล่องให้มันคล่องแคล่วเลยปอปองปองกระปองปอปองปองสอซองซองกระซองสอซองซองกระซองหูซองเห็นเขาปลาไม้กับไปไงแล้วนอกูผู้มีผ้ากระเซินบนก็คือแหงปองแปงแปงกะลอสอลองซองกองกองกองโกกาจีนางละโกสังกีมังอันต่อมาก็อันเดออันเดอ
อ๋อ
อันนี้มักกันตละสลมนกันตามากาเปรียนปอนกันตอนกันเตอเปิงบัม เปิงบัมเปิดเปิงบัมเปิดหางกระเบนลำเปียงเจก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 ตะแนวตะแนวแตวคือความหมายเนี่ยเขาป่าไม้ไปใหญ่ละนอกูผู้มีพระเซินบนอยู่คือแห้ง พระครูบาอาจารย์ขึ้นไปอยู่บนภูเขา
ค่ะ
กุฏิวิหารก็แทบไม่มีมีแต่กฎกับบาทไปนั่งบำเพ็ญภาวนาอยู่พออยู่ไปอยู่มาหลายปีเข้ามันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นสร้างพระประธานใหญ่ผู้มีพระเซินบนคือแห้งพอมีพระให้โชคให้ลาภคนก็หลั่งขึ้นหลั่งลง
คนก็หลั่งขึ้นมา
เดินจงกรมเดินอะไรกันคือว่ากันไหลขึ้นมานั่นแหละเขาป่าไม้ไปใหญ่แล้วนอกกูผู้มีพระเซินบนอยู่คือแห้งอาทิอันเดออันเดอนี่หมายถึงว่าคนอีสานก็สอนลูกสอนเต้าไปกรุงเทพกรุงไทยอย่าไปลักของเพิ่นมากินเด้อเฮ็ดคือเพิ่นจะเฮ็ดคือเพิ่นทำคือเพิ่นจะทำคือเพิ่นเด้อเฮ็ดเอาจังซี่เด้อ
อืม อืม อืม
ซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะลูกเอาจังซี่เด้อลูกนะคือความหมายคนอีสาน
อืม อ๋อก็เป็นคำสอน
เป็นคำสอน
เป็นความหมายธรรมนะคะของธรรมอีสานนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ธรรมอีสานเนี่ยก็จะมีหลายเล่มหลายบทเหมือนกันนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์แต่ละท่านนะคะที่จะหยิบบทไหนเข้ามาใช้นะคะหรือว่า
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
มาทำให้เป็นประโยชน์นะคะกับ
<coughs> จ้ะ
ลูกศิษย์ลูกหานะคะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ไม่ได้เอามาฆ่าแกงคนไม่ได้เอามาทำลายใครคือเรานั่งพุทโธอย่างเงี้ยนะหายใจลมหายใจออกดูใจตัวเอง
อืม
เราก็ได้อีกแบบหนึ่งถ้าเรามา ทางนี้เราสวดเราปั่นเขาเรียกว่าปั่นธรรมมันจะสบายใจขึ้นเยอะอะไรอย่างงี้
อืม
มันจะไวขึ้นเงี้ย
แต่หนูว่าดีนะคะเพราะว่าทำให้คนเนี่ยเข้าถึงธรรมได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะคะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะอาจารย์ปู่หนูเดือนชัยมากๆนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์ปู่นะคะ
สาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุ
เขาเรียกว่า อวยพร
สาธุวันนี้อริยสติมากามากวนเจ้าอ้วนเอ๋ยปกรมาเตยโซมากาตังขอให้ดังก้องทั่วโลกาบังครมาเติดพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดปรมตะสุปเตนเบโซมาไต อรมาตาสุปตานธรรมกาตองเจ้าของช่องกองมากาไตทำการสิ่งใดให้บรรลุบันดาลให้สำเร็จฉับพลันทันตาฉับพลันทันใจเร็วไวมักอรมาตอกทั้งเมืองนอกเมืองไทยปุกรามาไตโอรมาตาสุมกตันทำการสิ่งใดอย่าข้องอย่าขัดปุกรมาเติดพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดโชคเปิดลาภเปิดหูเปิดตาเปิดจิตเปิดญาณเปิดวาจาสิทธิหูทิพตาทิพจิตญาณมกสิบอรมาตองอ้อป่องทำนองของธรรมอรยานามาตาสุปตาหารมาตาสุปไตไปที่ไหนรอดรอดปลอดภัยทั้งไปทั้งกับอัตโตมินะโมสา
สาธุค่ะ
ธุ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกับนะคะอาจารย์ จอมขมังเวทนะคะอีกหนึ่งท่านนะคะที่โด่งดังไกลถึงต่างประเทศนะคะ
ครับ ครับผม
อาจารย์ แสงเพชรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อาจารย์แสงเพชรคำประกายนะคะอาจารย์อยู่จังหวัด
สุพรรณบุรีครับผม
สุพรรณบุรีนะคะ
วันนี้ก็เดินทางมาร่วมพิธี
อ๋อค่ะอาจารย์ไม่ทราบว่าอาจารย์ได้ข่าวว่าอาจารย์เนี่ยเป็นรุ่นลูกใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับรุ่นลูกของท่านฤาษีเพชรดำ
แล้วก็ อ๋อฤาษีเพชรดำเนี่ยเป็นค่ะเป็นฤาษีที่ดังมากแห่งเดือนสุพรรณนะคะแล้วก็เก่งมากๆเลยนะคะตอนนี้ท่านก็ยังอยู่ในโลงแก้วหรือเปล่าคะ
เมืองสุพรรณ ใช่ครับยังอยู่
อ๋อท่านก็ยังอยู่ในโลงแก้วนะคะอันนี้เป็นลูกชายคนเดียวใช่ไหมคะอ๋อสองคน
เป็นลูกชายคนสุดท้องเป็นลูกชายคนสุดท้อง
อ๋อมีคนหนึ่งที่บวชด้วยใช่ไหมคะ
เสียชีวิตไปแล้ว
เสียชีวิตไปแล้วอ๋อนะคะแล้วก็เป็นที่มาเป็นอาจารย์เนี่ยมีคนเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อที่รับต่อจากพ่อเลยเนี่ย
รับสืบทอดวิชาตอนนี้
มีคนเดียวนะคะแล้วก็เก่งมากๆเลยนะคะอาจารย์ ได้ไม่ทราบว่าเด่นทางด้านไหนคะเรื่องไหนคะ
ส่วนมากวิชาที่เรียนกับปู่นี่จะเป็นสายเมตตามหานิยมโชคลาภเพราะว่าปู่ท่านสอนว่าวิชาเมตตาถือว่าเป็นสุดยอดวิชาที่สุดไปไหนใครไม่เกลียดมีคนเมตตาเรา
อืม อืม
ไปไหนอิ่มท้องมีคนเรียกไอ้หนูกินข้าวลูกอย่างเงี้ยถือว่าเป็นสุดยอดแห่งวิชา
อืมค่ะเป็นสุดยอดแห่งความเมตตานะคะ
ครับผม
เป็นเกี่ยวกับวิชาเมตตานะคะแล้วอาจารย์สักด้วยไหมคะ
รับสักครับสัก
อืมอาจารย์ก็ทำทุกอย่างนะคะสักด้วยแล้วก็ทำพิธีด้วยใช่ไหมคะ
ทำพิธีอาบน้ำมนต์ เป่าหน้าทองสักยันต์ส่วนมากจะสักยันต์มากกว่าเด่นนะเรื่องสักยันต์
อ๋อค่ะ แล้วก็อาจารย์พอจะเล่าประวัติของอาจารย์นะคะ ตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยค่ะตอนเด็กๆดื้อไหมคะ
โอ้โหพอได้อยู่สมัยก่อนก็อยู่กับปู่ช่วงบั้นปลายชีวิตท่านก็อยู่ในป่าที่พอออกจากป่ามาก็มาสร้างเป็นสำนัก ทีนี้ก็อยู่กับท่านศึกษาเรื่อยมาตามครูบาอาจารย์พ่อท่านทำมายังไงแล้วก็ ทำตามท่านมาทำตามครู
อืม ชอบแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆเลยไหมคะ
ใช่ครับก็ซึมซับเห็นมาเห็นก็เจอและเข็มสักยันต์อะไรแบบเนี้ยโตมากับเข็มสักยันต์โตมากับพิธีกรรมพิธีการต่างๆเราเห็นมาตลอดเราก็
อ๋อ อืม แล้วเคยคิดไหมคะว่าโตขึ้นเนี่ยจะต้องมาเป็นอาจารย์แบบนี้
ก็คิดว่าเป็นแน่นอน แต่แบบสายเลือดเลย
อ๋อ อ๋อแสดงว่าอาจารย์เนี่ยนะคะเป็นมาทางสายเลือดเลยนะคะเป็น
ครับผม
หนึ่งคือชอบด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ชอบด้วยสองคือสายเลือดด้วยคือคุณพ่อด้วยนะคะซึมซับมาทางสายเลือดด้วยนะคะถือว่าเป็นอาจารย์ที่สุดยอดนะคะอีกคนหนึ่งเลยนะคะของวงการจอมขมังเวทไทยเลยนะคะ
ซึมซับ ซึมซับแต่เด็ก
ขอฝากอาจารย์แสงเพชรคำประกายไว้ด้วยนะคะ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับท้ายรายการก็ต้องกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีจริงในสากลโลกดลบันดาลให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยพิบัตินานาประการท่านจะคิดจะทำอะไรขอทุกท่านสมความปรารถนาอายุยืนร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีทุกท่านนะครับ